เลนส์ตัวนี้ เจ็ดสิบห้า มิลนะครับ เป็นระยะแบบ Portrait หรือว่าเป็นเลนส์ที่เอาไว้ใช้ถ่ายภาพบุคคล หน้าชัดหลังละลายสวยงาม สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เป็นคลิปรีวิวเลนส์ของ Samyang เจ็ดสิบห้ามิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดแปด FE เป็น Sony Mount นะครับ ซึ่งเลนส์ตัวนี้ เจ็ดสิบห้า มิลนะครับ เป็นระยะแบบ Portrait หรือว่าเป็นเลนส์ที่เอาไว้ใช้ถ่ายภาพบุคคลนะครับ หน้าชัดหลังละลายสวยงามสำหรับเลนส์ระยะนี้ เลนส์ตัวนี้นะครับ เป็นเลนส์ระยะ Portrait ที่ตัวเล็กมากๆ น้ำหนักเบาแล้วก็ตัวเลนส์เนี่ยค่อนข้างที่จะสั้นนะครับ น้ำหนักของเขาอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ กรัม ตัวเลนส์เนี่ยถ้าเกิดไม่รวมตัว hood นะครับ เห็นไหมว่ามันค่อนข้างที่จะเข้ากับกล้อง mirrorless ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ มันไม่ยาวเลยนะ มันรู้สึกว่ากำลังดีเทียบเท่าพอๆกับตัวเลนส์ สามสิบห้ามิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดแปด ที่ผมกำลังใช้ถ่ายอยู่นะตอนนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้ตัวเลนส์ของ Samyang เหมือนกัน ซึ่งใส่กับตัวกล้อง Sony เอ เจ็ด ซี นะครับ ซึ่งมันมีทั้ง Face Detect ทั้ง ไอ เอ เอฟ นะครับ มันสามารถที่จะใช้งานได้แบบเต็มระบบเลยสำหรับตัวโฟกัสของเลนส์ Samyang อืมอันนี้นะครับ เวลาเราพกไปเที่ยวท่องเที่ยวถ่ายภาพบุคคลอะไรต่างๆเนี่ย ไม่ต้องห่วงเลยครับ เพราะว่าเลนส์ตัวนี้สามารถที่จะนำไปใส่กระเป๋าสะพายข้างได้แบบง่ายๆ คือเรื่องระบบของการโฟกัสเลนส์ Samyang เนี่ย เมื่อใส่เข้าไปกับตัว Sony นะครับเป็นรุ่นใหม่ๆที่มีทั้ง Face Detect ทั้ง ไอ เอ เอฟ อะไรต่างๆเนี่ย สามารถใช้งานกับกล้อง Sony ได้แบบเต็มระบบ เจ็ดสิบห้ามิลลิเมตรเนี่ย สามารถปรับตั้งค่าได้ง่าย เพราะว่ามีปุ่ม Custom ตรงนี้ครับ เป็น Custom หนึ่ง Custom สอง เมื่อเรากดไปที่ Custom หนึ่ง ตัวเนี้ย ณ ปัจจุบันนะครับ เฟิร์มแวร์ตัวนี้ที่อยู่ในเลนส์เนี่ย มันสามารถที่จะใช้งานได้กับวงแหวนโฟกัสของ Samyang ตัวนี้ เมื่อเราปรับไปแล้วครับเราสามารถที่จะใช้ให้เลนส์ตัวนี้ Manual Focus ผ่านวงแหวนโฟกัสตรงนี้ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปในฟังก์ชันลึกๆ เพื่อไปตั้งค่านะครับ ผลักไปที่ Custom สอง ครับ เราสามารถที่จะใช้วงแหวนโฟกัสตรงนี้เป็นการปรับ f-stop หรือว่าค่ารูรับแสงได้นะครับ เป็น เอฟ หนึ่งจุดแปด สองจุดแปด สามจุดแปด เอฟ สี่ เอฟ ห้า อะไรต่างๆเนี่ย เราสามารถใช้ได้เลยสำหรับตัวเลนส์ เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร แล้วก็ในอนาคตข้างหน้าเห็นทาง Samyang บอกว่าจะออกเฟิร์มแวร์ตัวใหม่ที่สามารถทำให้ปุ่ม Custom ตรงนี้ทำให้วงแหวนตรงนี้สามารถปรับค่าได้เยอะขึ้น อย่างเช่นพวก Speed Shutter ไอ เอส โอ นะครับ เมื่อเราอัพเฟิร์มแวร์เลนส์ในเฟิร์มแวร์ตัวใหม่ที่เขาจะออกมาภายในเร็วๆนี้แหละครับ สามารถที่จะใช้ให้วงแหวนโฟกัสตรงนี้ใช้งานอย่างอื่นได้ตามที่เพื่อนๆต้องการตามที่เพื่อนๆถนัด อันนี้ก็คือข้อดีของเลนส์ Samyang สามสิบห้า กับตัวเลนส์ เจ็ดสิบห้า ตัวนี้ที่มีปุ่ม Custom เหมือนกัน แล้วก็เรื่องของการโฟกัสเลนส์ของ Samyang ตัวนี้ มันค่อนข้างที่จะไวแล้วก็แม่นยำมากๆนะ ตัวมอเตอร์โฟกัสที่เป็น New เอส ที เอ็ม เนี่ยมันขับเคลื่อนได้เร็วมากๆ แถมสำหรับคนที่ชอบถ่ายฟุตเก็บฟุตนะครับ โดยที่ไม่ใส่ไมค์ shotgun หรือว่าไมค์ wireless ตัวนี้เสียงมอเตอร์ไม่เข้าฟุตวิดีโอของเรานะครับ ถือว่าเป็นมอเตอร์ที่เงียบดีมากๆเลย เวลาเราไปถ่ายคลิปท่องเที่ยวแล้วเราขี้เกียจที่จะใส่ตัวไมค์ shotgun หรือว่าไมค์ wireless แต่ว่าเราต้องการที่จะเก็บเสียงบรรยากาศ ในเลนส์บางตัวนะครับที่ใส่เข้าไปกับกล้องแล้ว แล้วเราไม่ได้ใส่ไมค์เสริมพวกนี้เวลาเราถ่ายไปครับ เสียงของมอเตอร์โฟกัสเนี่ยกึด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 อึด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 ต่างๆเนี่ยมันเข้ามาในฟุตวิดีโอของเราด้วย ซึ่งฟุตวิดีโอของเราเนี่ยก็จะไม่สามารถใช้ได้ มันจะได้ยินแต่เสียงมอเตอร์โฟกัสนะครับ แต่เลนส์ของ Samyang ระยะ เจ็ดสิบห้ามิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดแปด ตัวนี้มอเตอร์เงียบครับ เสียงไม่เข้าฟุตวิดีโอ
ก็ดีเหมือนขนมเลย
ตัวเลนส์ เจ็ดสิบห้ามิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดแปด ตัวนี้นะครับ ค่ารูรับแสงที่กว้างสุดก็คือ เอฟ หนึ่งจุดแปด ถ่ายหลังละลายได้แบบสบายๆเลยนะครับ depth สวยมากๆ แล้วก็ตัว F ที่แคบที่สุดก็คือ เอฟ ยี่สิบสอง เอฟ หนึ่งจุดแปด ไปจนถึง F ประมาณ F สามจุดแปด F สามจุดหก อะไรต่างๆเนี่ย มันสามารถทำหลังละลายได้แบบสวยงามมากๆ แล้วก็ตั้งแต่ เอฟ แปด จนไปถึง เอฟ สิบสอง เป็นช่วงที่ภาพของเราเนี่ยคมชัดที่สุดแล้ว ทั้งขอบภาพแล้วก็กลางภาพเลยนะครับ ตัว bokeh ของเลนส์ เจ็ดสิบห้ามิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดแปด ตัวนี้ถือว่าทำ bokeh ออกมาได้สวยนุ่มละมุนมากๆ เพราะว่าเขาให้ไดอะเฟรมหรือว่าม่านรูรับแสงเนี่ยมาถึง เก้า ใบนะครับ ที่อยู่ในเนี้ยยิ่งไดอะเฟรมเยอะเท่าไหร่ bokeh ของเราก็จะกลมมากเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ เก้า ใบถือว่าเยอะพอสมควรเลย เลนส์ทั้งหมดที่อยู่ในเลนส์ เจ็ดสิบห้ามิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดแปด ตัวนี้มีทั้งหมด สิบ ชิ้น จะมีพวก High Reflective Glass นะครับ หรือว่า เอช อาร์ เนี่ย สอง ชิ้น เป็นเลนส์ที่ช่วยทำให้ภาพของเรานะครับ เวลาถ่ายออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะคมมากๆเลย เลนส์พิเศษอีกชุดหนึ่งก็จะเป็น Extra Low Dispersion นะครับ เป็น อี ดี ให้มาทั้งหมด สาม ชิ้น ไอเลนส์สามชิ้นนี้นะครับ จะช่วยทำให้เราได้สีมาแบบสมจริงมากๆ แล้วก็ขอบม่วงเนี่ยจะน้อยมากๆ แล้วก็เลนส์ตัวนี้นะครับ ยังมีการเคลือบ coating มาเป็นแบบ ยู เอ็ม ซี เป็นนวัตกรรมของทาง Samyang เขาเองเลย เวลาเราสู้กับแสง flare อะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่ฟุ้งจนเกินไปนะครับ มันจะสู้กับแสง flare ได้ดีมากๆ สวยกำลังสวยละมุนเลย ตัวนี้ก็ตามสไตล์ของเลนส์ที่มันเป็นเลนส์ portrait หรือว่าเลนส์ที่ถ่ายภาพบุคคลนะครับ เจ็ดสิบห้ามิลลิเมตรถ้าอยู่ในกล้อง Full Frame อ่ะ ถ้าเกิดเป็น Sony เนี่ยก็จะเป็น Mirrorless อยู่แล้วนะครับ จะเป็น Mirrorless Full Frame เนี่ยก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้ามิลลิเมตรส่วนองศาการรับภาพก็อยู่ที่ สามสิบ สองจุดเก้า องศานะครับ เมื่ออยู่ในกล้อง Full Frame ก็จะมาแบบเต็มๆเลย แต่ถ้าเกิดไปอยู่ในพวก เอ พี เอส ซี นะครับ หรือว่าตระกูล เอ หกพัน ต่างๆ เนี่ย ก็จะโดนคูณระยะเข้าไป ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ หรือว่ามุมการรับภาพเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า องศา ก็จะแคบลงนะครับ เราอาจจะต้องใช้พื้นที่ในการถอยนิดหนึ่ง เลนส์ตัวนี้นะครับ ไม่มีซีลกันละอองน้ำกันละอองฝุ่นนะครับ จะไม่เหมือนตัว สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด ที่มีซีลกันน้ำแล้วก็กันละอองฝุ่นนะ โอเค อันนี้ก็คือสเปคแล้วก็ข้อดีคร่าวๆสำหรับเลนส์ตัว เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดแปด FE Sony Mount นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเอาเลนส์ตัวนี้นะครับ ไปใช้นอกสถานที่กัน ลองไปถ่ายดู เดี๋ยววันนี้ผมจะไปที่บึงฉวากนะครับ ผมจะลองเข้าไปถ่ายปลาที่อยู่ในตู้เนี่ย ที่อยู่ในอควาเรียมของบึงฉวากนะครับ ก็จะใส่กับตัว เอ เจ็ด ซี ซึ่งมันเป็น full frame ที่ตัวเล็กนะครับ แล้วได้เลนส์ Portrait ที่มันเล็กขนาดนี้ มันจะใช้ดีแค่ไหน ต้องบอกก่อนเลย หลักๆส่วนมากผมไม่ค่อยถ่ายคนเท่าไหร่นะ ผมจะถ่ายสัตว์สิ่งของอาหารกาแฟต่างๆนะ เราก็จะไปดูความคมเรื่องโฟกัสทั้งวิดีโอทั้งภาพนิ่ง ว่าเลนส์ตัวนี้เมื่อใส่กับตัว เอ เจ็ด ซี แล้วจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเลนส์ตัว เจ็ดสิบห้ามิลลิเมตร ได้ภาพมาค่อนข้างที่จะคมมากๆ แล้วก็เรื่องมอเตอร์โฟกัสที่เงียบเนี่ยถือว่าเงียบจริงๆเลยนะครับ ถึงเราจะไม่ได้ใช้ไมค์ shotgun เนี่ยเสียงมอเตอร์โฟกัสก็ไม่ได้เข้ามาในฟุตวิดีโอของเรานะครับ แล้วก็เรื่องโฟกัสในที่แสงน้อยความไวในการโฟกัสทั้งวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งเนี่ย ถือว่าทำได้ดีสุดติ่งเลยนะ ส่วนคลิปหน้าเราจะมีเลนส์ระยะไหนของค่าย Samyang มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับ ติดตามชมกันในคลิปหน้า ส่วนคลิปนี้ขอขอบคุณทาง COB ที่ส่งตัว demo ตัวนี้มาให้ผมลองเล่นแล้วก็เอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้วครับ สวัสดีครับ